สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีจ้า นี่สิมาพาชมแอปเปิลเขียวจ้า มันก็สิออกแดงนำจ้านี่ ลูกนี้มันสิออกแดงนำ ถามว่า ไอ้บักแอปเปิลปีเนี่ยสี่ต้นมันเป็นติดต้นเดียวไหมจ้าติดสองต้นต้นหนึ่งก็บ่ดกดอก แต่ว่าต้นนี้ก็ ถือว่าดกอยู่นะจ้า ลูกงามบ่จ้ะ พันธุ์นี้แซ่บ เบิ่งนะลูกมันสิออก เขียวออกเป็นขาวๆเขียวๆนะจ๊ะ สีมันงาม มันดกอยู่พุ่นน่ะ เห็นบ่จ๊ะ สองลูกนี่ก็งาม มันอัน ใบมันเริ่มเหลืองแล้วจ้ะใบมันเริ่มเหลืองแล้วเห็นบ่ เบิ่งแหน่ ลูกมัน ดกบ่ ดกพันธุ์สีเขียวนี่ดกปีนี้จ้ะดกอีหลี ปีนี้ยุงก็หลายหลายเบิ่งสามลูกนี่จ้ะ ยังบ่ทันได้เก็บมันดอกจ้ะอีกจักสัก อาทิตย์ถึงสิเก็บมันจ้ะเบิ่งแหน่ มันร่วงนำดินก็มีจ้ะนี่ พันธุ์นี้เอาไปเฮ็ดแอปเปิลมูส สีมันขาว ลูกนี่ก็โอ้ยมึงดูลูกนี่นะจ้ะ เหมือนอุ้ยติดโอ้โหสุกเต็มที่แล้วนี่ติดมือร่วงติดมือลงมาเลย <laughs> โอ้ยเนาะ มันร่วงเต็มดินอยู่ นี่ โอ้ยลูกนี่เต็มที่เลย กรอบกรอบจ้ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง บ้านอยู่ติดถนนจ้ะเสียงรถมันก็เลยดังแหน่เด้อจ้ะ โอ้ยเบิ่ง เบิ่งสองลูกนั่นยังไงเลย สามลูก นี่ละจ้าเดี๋ยวสิได้เลิกเก็บแล้วล่ะอีกจักพักก็นึงสิมาเก็บมัน นี่ ลูกนี่ติล่ะพอแต่จับจ้ะ ร่วงลงเลยร่วงติดมือลงมาเลย มันสิออก หวานนิดๆจ้ะโอ้ยกรอบดีเนี่ย ยังแซ่บเลยจ้ะ ลูกนี้มันสิบ่ค่อยงามมันสิเป็น แต่ลูกนี้ยังงามยังใหญ่เลย มีแต่ลูกใหญ่ๆล่ะจ้า ดกดกจ้ะ เก็บไปหลายรอบแล้วเดะจ้ะเก็บไปให้หมู่ เก็บไปให้หมู่แหน่ เก็บไปให้หมู่ถุง บักใหญ่พู้นล่ะจ้ะเบิ่งแหน่ ออนซอน ออนซอนเป็นติดสองต้น ต้นนี้ติดแต่บ่ติดหลายจ้ะนี่ แล้วก็ต้นนี้แหละที่มันติดมาแอปเปิลเขียว เสียงรถรบกวนอีหลี เบิ่งสี่ลูกนี่จ้ะ อัน ว่ามันจับก็สิร่วงติดมือมาอีกซะบุนี่ ลูกนี้ก็ยังใหญ่เลย นี่ นี่นะจ้า โอ้ย ลูกมันใหญ่มันงามก็อยากถ่ายให้เบิ่งกันเนาะ ดกต้นเดียวปีนี้เบิ่ง โอ้ยยังใหญ่เลยแค่นี้เนาะจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้า